อันนี้ซื้อใบแมงลักมาจาก ร้านขาย ต้นไม้ค่ะ ซื้อมากระถางหนึ่ง ก็เลยแยกได้ห้ากระถาง เขาเป็นกระจุกกระจุกกระจุกรอบถางเนี่ย ก็เลยแยกออกมา ได้ห้ากระถาง อันนี้ยังสามารถแยกได้อีกค่ะ นี่ค่ะ เขา BO ด้วยปลอดสาร แยกออกมา อันนี้ก็เป็นแตงค่ะ แตงมาจากบ้านเรา มาจากไทย อันนี้เพิ่งแยกอะ อยู่ในบ้านนานนะ เกือบออกดอกแล้ว แยกไม่รู้จะรอดป่ะ ไม่รอดก็เพาะใหม่ยังทันอยู่ นี่ค่ะ เอาออกมานอกบ้าน มะเขือเทศ มะเขือเปราะบ้านเรา อันนี้พริก พริกตัดยอดค่ะ ตัดยอดมันแตกออกมา ตัดยอดมันจะได้แตก อันนี้กะเพรา อยู่ในบ้านนาน ออกมาตากแดดเมื่อวานนี้ มีสีไหม้เลย จะรอดไหมเนี่ย ดูพริกแตกยอดค่ะ แตกยอดมาเยอะเลย อันนี้ตัดยอดเมื่อวานนี้ยังไม่แตก อันนี้ก็กะเพรา กะเพราค่ะ ออกมาจากบ้าน ดูใบไหม้ ไหม้เลย รอดหรือเปล่าเนาะ แดดแรงเกินค่ะ อยู่ในบ้าน อยากให้น้องมาเจอแดด พอมาเจอแล้วก็ ไหม้ ก็เลยรีบเอาเข้าร่มวันนี้ นี่มะเขือเปราะ นี่เพาะตั้งแต่เดือนมกราค่ะ โตช้าเพราะมันหนาว อันนี้มะเขือ สีเขียวลูกเล็กๆ ไม่รู้บ้านเราเรียกอะไร นี่ เดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งว่าจะลงดินเลยค่ะ เพราะว่า อากาศตอนนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ จะมีแดดอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วจะมีฝนตก ก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ